สบายดี LT Vision ลาวเกินดุลการค้า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนมีนาคม เว็บไซต์ลาวเทรดพอลท่านได้เผยครับว่าสปป.ลาวมียอดเกินดุลการค้าในเดือนมีนาคมประมาณ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามจุดสี่สี่ พันล้านบาท สปป.ลาวมีปริมาณการค้ารวม หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามจุดเจ็ดเก้า หมื่นล้านบาท แบ่งเป็นสินค้าส่งออก หกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองจุดศูนย์หก หมื่นล้านบาท และสินค้านำเข้ามูลค่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสอง หมื่นล้านบาท สินค้าส่งออกหลักของลาวได้แก่แร่ทองแดง ทองผสม ทองคำแท่ง กระดาษ เยื่อไม้และเศษกระดาษ ยางกล้วย เสื้อผ้า ปุ๋ย และน้ำตาล ขณะที่สินค้านำเข้าหลักประกอบด้วย ยานพาหนะ ซึ่งไม่รวมจักรยานยนต์และรถแทรกเตอร์ น้ำมันดีเซล อุปกรณ์เครื่องกล ชิ้นส่วนยานยนต์ เหล็กและผลิตภัณฑ์เหล็ก ผลิตภัณฑ์พลาสติก แม่เหล็ก เชื้อเพลิงเกรดพรีเมียมและเกรดธรรมดา และผลิตภัณฑ์เคมี ทั้งนี้ครับจีนยังคงเป็นจุดหมายส่งออกสำคัญอันดับหนึ่งของสปป.ลาว ตามมาด้วยเวียดนามและประเทศไทย ส่วนประเทศที่เป็นแหล่งนำเข้าสินค้าหลักของลาวได้แก่ ไทย จีน เวียดนาม โดยตัวเลขข้างต้นไม่ได้รวมรายได้จากการส่งออกไฟฟ้าของประเทศลาวครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี